นี้อุ้ยมันแซ่บหลายอยากจะลองบ้างแล้วเป็นยังไงไปดูค่ะ
บ่เผ็ดบ่
เสียเมื่อนั้นก็ตีกันกับพ่อ
บ่เผ็ดบ่ ฮะ บ่เผ็ด ไม่เผ็ดจริงๆเหรอ
<laughs>
เออตอนเข้าปากยังบ่เผ็ดไง
คือตอนแรกมันยังไม่รู้สึกไง
เออ
มันก็ยังอร่อยอยู่อะสักแป๊บหนึ่งน้ำมาเห็นไหมเนี่ยญาติพี่น้องก็เลยมาโพสต์ลง TikTok นะคะ TikTok ใช้ชื่อว่าเบนซ์สองห้าสี่สี่ค่ะ แล้วก็เขียนข้อความว่าบอกบ่ฟัง คนดูคลิปนี้ไปกว่าสี่ล้านเก้าแสนครั้งเลยนะคะ นี่หลายคนบอกน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยอ่ะ คือดูน้องตอน stun ไปนี่นี่นี่ดูอีกทีนึงอ่ะเผ็ดบ่ นี่บ่เผ็ด
บ่เผ็ด
อ่านิ่งอยู่แป๊บหนึ่งบอกน้ำมานี่แหละค่ะน่ารักดีบางคนมาถามนะน้องชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ
อยู่จังหวัดอะไร นี่น่ารักดีนะคะอู้ถ้าเกิดกินเผ็ดตั้งแต่ตัวเล็กๆได้แบบนี้นี่เก่งมากเลยเนาะ
อืม
เออแต่กลัวกระเพาะทะลุนะ
แต่แซบเนาะ
เสียบ
เออ
อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม